มากนะคะ ลูกค้าตัวนี้มาใหม่เลยค่ะนะคะ ลูกค้าลักษณะทรงเนี่ยจะเป็นหน้า V แบบนี้นะ เวลาเราใส่เนี่ยจะช่วยให้ด้านหน้าเนี่ยเป็น V shape มากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็ปลายผมค่ะจะเป็นการสไลด์งุ้มเข้าทรงแบบนี้นะคะ ลูกค้าธรรมชาติมากนะคะ ลูกค้าใครไม่ชอบมัดนะคะ ลูกค้าสามารถเปียได้ค่ะนะคะ ลูกค้าจะมัดจะเปียจะหวีจะหนีบอะไรได้หมดนะ ใครชอบเปียแบบไรผมเยอะๆก็สามารถจัดได้นะคะ ลูกค้าทรงสวยสีสวยค่ะ รับรองเห็นไหมนี่นะคะ ลูกค้าเวลาเราจะเปียแล้วก็เก็บเปียชอบเปียแน่นเปียหลวมใครจะใส่รับปริญญาได้หมดนะคะ ลูกค้าใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะคะ ลูกค้าชอบไรผมเยอะเห็นไหมอันนี้ก็ไรผมปล่อยไรผมเยอะๆแบบนี้ก็ได้เปียได้แบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมนะคะทรงสวยมาก แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบเปียนะคะ ลูกค้าใส่แสกกลางแบบนี้ค่ะ นี่รุ่นนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้นะ เดี๋ยวให้ดูว่าเวลาแสกอ่ะพี่จ๋าลองแบบแสกด้านข้างหน่อยเห็นไหมคะนี่เห็นไหมอันนี้นะคะ ลูกค้าอันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเราแสกข้างค่ะ ก็จะเห็นเป็นก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้แสกข้างแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแสกอีกข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นการทอครึ่งศีรษะนะคะ ด้านบนเนี่ยก็คือแสกเป็นแบบนี้เลยจะแสกซ้ายแสกขวาได้หมดนะคะ ลูกค้าหรือว่าเราจะมัดจุกก็ได้นะคะ ลูกค้าผมสวยมากดูเห็นไหมนะคะได้ไปสระได้หวีได้หนีบได้ทำสีได้ ผมสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าปกติ 8,990 บาท วันนี้จัดโปรลดไปเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 5,500 บาทนะคะ ลูกค้าคือทรงสวยมากแล้วก็คือธรรมชาติมากอะนะคะ ลูกค้าใครสนใจลูกค้าต้องรีบสั่งแล้วนะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยค่ะ เห็นไหมน่ารักมาก